เดือนนี้นะครับผมทำรายได้จากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการอ่านนิยายแล้วก็ดูวิดีโอสั้นนะครับซึ่งก็ทำรายได้อยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับสี่คูณหกนะครับผมนะไม่ใช่ดิสี่คูณสี่นะครับเป็นอ่าสิบหกนะครับนะก็เป็นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับที่ผมได้รับมาจากแอปพลิเคชันนี้ก็คือได้ทำการถอนเงินแล้วก็เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะวันนี้ก็อยู่ในแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า FunDrama นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการรับชมวิดีโอสั้นนะครับซึ่งผมก็ทำการสะสมเหรียญนะตั้งแต่เดือนห้าอีกนะแล้วก็ถอนเงินมานะครับแล้วก็เงินก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วในส่วนของเดือนมิถุนายนจำนวนอยู่ที่สี่บิลบิลละสี่ร้อยบาทเป็นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมนะก็ในส่วนของแอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอสั้นนะครับซึ่งอันนี้คือหมวดหมู่ของวิดีโอสั้นเนาะมีวิดีโอสั้นมากมายให้เราได้รับชมนะครับผมนะก็แล้วแต่เราว่าเรานั้นจะเลือกวิดีโอไหนนะครับอันนี้คือเป็นวิดีโอสั้นเนาะของประธานลูนะครับรักเธอแต่ไม่เออไม่อาจไม่อาจเอ่ยปากเกิดใหม่เป็นซุปเปอร์ตาร์นะเป็นซุปตาหลังแต่งงานฉับพลันอันนี้คือเป็นชื่อของเขาแล้วก็ดูด้วยว่ามันมีกี่ตอนนะอันนี้คือแปดสิบตอนอันนี้ก็หนึ่งร้อยตอนนะครับผมนะซึ่งนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเราจะดูอันไหนนะครับผมนะแล้วก็ถ้าใครเป็นสายนิยายก็สามารถที่มาดูนิยายตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งนิยายของเขานะครับผมนะก็จัดว่าดีมากเลยทุกคนนะก็คือมีหลายมีหลายคนที่ทำนิยายออกมาแล้วก็มี user เข้ามาอ่านนะครับอันนี้คือเป็นในส่วนของรีวิวเห็นไหม หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รีวิวนะครับดีมากสนุกมากเลยดีมากทุกคนนะก็รีวิวออกไปในทางที่บวกนะครับได้อยู่ที่ สี่จุดเก้า ดาวเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้เนาะซึ่งในส่วนของนิยายนี้มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ห้าหมื่นหกพันเก้าสิบ อ่า ห้าหมื่นหกพันเก้าสิบเก้าร้อย เนาะ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย คำด้วยกันนะครับที่เราสามารถที่อ่านนิยายนี้ได้เนาะ My Love ไม่คิดว่าจะรักอันนี้คือ My Love ไม่คิดว่าจะรักอันนี้ก็คือมีมีรีวิวประมาณเจ็ดสิบเจ็ดรีวิวนะก็รีวิวจะได้อยู่ที่ สี่จุดเก้า ดาวเช่นเดียวกันนะครับต่อไปทุกคนนะครับผมนะก็เป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับอันนี้คือภารกิจรายวันจะมีภารกิจของการเช็คอินรายวันนะครับแล้วก็ภารกิจของการดูวิดีโอรายชั่วโมงในนี้ก็หนึ่งชั่วโมงมาดูได้หนึ่งครั้งแล้วก็ภารกิจของการดูวิดีโอสั้นนะครับก็คือเราดูวิดีโอสั้นนะครับไปนะจน ครบในการสะสมคะแนนอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คะแนนเราถึงจะได้รับมา ถ้าเราดูวิดีโอสั้นยังไม่ครบ สองร้อยห้าสิบ เราก็จะยังไม่สามารถที่จะกดรับคะแนนได้ แล้วก็อันนี้คือวิดีโอสั้นเหมือนกันนะครับ ก็คือดูจนครบ ห้าร้อย คะแนนก็กดรับคะแนนไปได้เลยเนาะ เราดูไปจนคะแนนของเรานั้นสะสมจนครบ สองพันห้าร้อย คะแนน เราจะได้คะแนนทั้งหมดนะก็คืออยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน แล้วก็จะได้รางวัลพิเศษก็คือคะแนนพิเศษอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนด้วยนะครับ ส่วนการอ่านนิยายก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเราอ่านนิยายไปเรื่อยๆเนาะ ก็อ่านไปถ้าอ่านไปแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนยังไม่ได้รับคะแนนเนาะ ต้องได้อยู่ที่ สองร้อย คะแนนนะ เราถึงจะสามารถกดรับได้เนาะ และก็สูงสุดอยู่ด้วยกัน สองพันสี่ร้อย คะแนน ถ้ารวมทั้งหมดแล้ว คะแนนที่เราทำได้อยู่ที่ เจ็ดพัน คะแนนนะครับ ต่อไปคือการอ่าน อ่า ต่อไปคืออ่านเพื่อรับคะแนนพิเศษนะ สามพัน คะแนนตรงนี้คือว่าถ้าเราอ่านนิยายตรงนี้จนครบ เจ็ดพัน คะแนนแล้วเราก็จะได้คะแนนพิเศษอีกประมาณ สามพัน คะแนนด้วยกัน และตรงนี้คือ Adjoy ก็คือเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้เนาะก็ประมาณ ห้า ล้านคะแนนด้วยกันตรงนี้เนาะ แล้วก็การแนะนำแอปพลิเคชันหรือการทำ referral นะครับผมตรงนี้ก็มีกิจกรรมที่จัดอยู่ตรงนี้นะครับ จะหมดเวลาอีกประมาณ สอง วัน สอง ชั่วโมงนะ ในส่วนของอ่ากิจกรรมตลอดชีพนะ แล้วก็มีอีกกิจกรรมรายวัน กิจกรรมรายวันก็จะหมดอีกเวลา สอง ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาทีนะครับ หรือประมาณ สามทุ่มนั่นเองนะครับผมนะ ก็จะหมดเวลานั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเราได้รับคะแนนมาแล้วเราก็มาที่ของฉัน แล้วก็มาที่ไทยถอนนะครับ ก็สามารถที่จะถอนเงินตรงนี้ได้ TrueMoney Wallet สามารถถอนได้เริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท ใช้คะแนน สองแสนห้าหมื่น คะแนน แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทใช้ สองล้านห้าแสน คะแนน สองร้อย บาทใช้ ห้า ล้านคะแนน สี่ร้อย บาทใช้ สิบ ล้านคะแนนนะครับ แล้วก็สำหรับ PayPal นั้นก็ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทใช้ สองล้านห้าแสน คะแนน สองร้อย บาทใช้ ห้า ล้านคะแนนนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็คือเป็นอ่าแอปพลิเคชันนะครับ เกี่ยวกับการดู อ่าวิดีโอสั้นนะครับ ที่สามารถที่จะหาเงินออนไลน์นะครับ เข้า wallet เข้า TrueMoney Wallet นะครับ ใครที่สนใจนะครับ หาเงินครั้งละ สี่ร้อย บาทเนาะ หาเงิน อ่า โดยที่ว่าเราไม่ต้องลงทุน แล้วก็สามารถที่จะถอนเงินได้ โดยที่ว่าไม่มีการบังคับการเชิญเพื่อน ต้องแอปนี้นะครับผมนะ ก็เพราะว่าแอปนี้ผมก็เล่นมานะครับผมนะ ก็นานแล้วพอสมควรเป็นแอปที่เปิดตัวล่าสุดของทางค่ายของ เคสซีเนาะ ค่ายของ เคสซีแอปนั้นประกอบไปด้วย แคสซีน โนวิลา ฟันฟิป ริดวาดนะ ฟันคลาส ฟันแมส แล้วก็ FunDrama นั่นเองนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็สามารถที่ไปศึกษาต่อแล้วก็สร้างรายได้ได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ